เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอน
Intro สั้นๆถึงโครงการให้กับนะคะว่าโครงการงานศิลปะเฉลิมพระเกียรติโครงการคำพ่อสอน
ท่านแรกอาจารย์ปรีชาเขาทอง
งานศิลปะเฉลิมพระเกียรติ โครงการคำพ่อสอน โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
พี่เอกกำลังจะไปทำอะไร เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีก
ครับผมกับพี่หนึ่งวิทินันกำลังจะไปปีนเขาที่สูงเป็นอันดับสามของโลก
ฮะ
แล้วผมก็จะไปเขียนรูปบนที่นั้นที่สูงที่สุดในโลกเพื่อมาถวายให้ในหลวงครับผม
เดี๋ยว พี่จะไปปีนเขาคุณวรัตยาคะโครงการนี้ รวมตัวกันได้ยังไง แล้วก็เริ่มต้นจากอะไร แล้วกว่าจะมาสำเร็จถึงวันนี้ผ่านอะไรมาบ้างกันคะ
ค่ะก็ประการแรกก็คือว่างานนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานแรกนะคะของการรวมตัวของคนเล็กคนน้อยนะคะจากหลายอาชีพเลยที่ล้วนแต่มีหัวใจเดียวกันคือรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เป็นโรงเรียนของพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งให้โอกาสให้การศึกษาให้อาชีพนะคะ
ศิลปะคือฉากหน้าแห่งสัจธรรมนะครับ ต้องบอกว่าพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เป็นไม่ใช่มนุษย์สมบัติแต่เป็นเทียบได้เป็นอริยสมบัตินะครับเพราะว่าจะไม่มีวันแตกสลายไปไหน
แต่ว่าบางคนก็ วาดภาพใหม่ขึ้นมาเลยบอกไม่ได้ งานนี้ ฉันจะต้องวาดภาพใหม่แล้วต้องเอาให้เสร็จให้ทันอะไรเงี้ย
ผลงานอันมีคุณค่าของทุกท่านคือแบบอย่างที่คนไทยจะได้เห็นงานศิลปินที่สะท้อน จากคำพ่อสอน
ผม ก็มีบุญที่ได้เกิดบน บนรัฐไทยแห่งนี้และใน แผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
สิ่งที่เราเห็นเป็นพระยศทั้งหมดเนี่ยคือภาระของท่านทั้งหมดที่ที่ท่านอยู่บนบนพระอุระของท่าน ก็ นี่เป็นคำสอนที่ผมได้ได้เอามา ทำเป็นงานประติมากรรม
ขอเปิดความในใจตรงนี้เหมือนกันว่า ผมเชื่อว่าทุกครั้งที่ผมเขียนรูปเนี่ยผมจะมี ปฏิทินในหลวงทุกรูป ถ้าสังเกตเพราะผมคิดว่ามันมันรู้สึกว่าตอนที่พระองค์ท่านบอกให้พวกเราพอเพียงเนี่ย ผมได้เป็นศิลปินที่อาจารย์สอนมาทุกวันนี้ก็พอเพียงไง
ทุกคนน่ะไม่ว่าจะศาสนาไหน เราจะมีพระองค์องค์เดียวกันมีพ่อคนเดียวกันนะครับทุกบ้านอ่ะผมเชื่อว่า มีรูปในหลวงทุกคน ที่ผมเกิดมาเนี่ย ผมอยู่ในชุมชนอิสลามครับ ในชุมชนอิสลามเนี่ยทุกบ้านเนี่ย ผมสังเกตทุกบ้านนะมีรูปในหลวงไม่ว่าจะเป็นปฏิทินแล้วก็โปสเตอร์การ์ดของในหลวงอะไรแบบนี้มีทุกบ้านเลยครับ
ตอนที่ผมเป็นเด็กๆผมเคยปฏิญาณกับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งวันใดผมทำอะไรได้ให้กับในหลวงให้กับประเทศชาติผมจะภูมิใจมาก
ของหนูจะเป็นคำสอนที่ว่าการไม่ต่อสู้ในบางกรณีกลับเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายค่ะ
ค่ะเพราะตลอดเวลาเนี่ยนกรู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความเป็นทศพิธราชธรรมอะค่ะก็คือเป็นในหลวงที่ปกครองโดยธรรมแล้วก็คำสอนของพระองค์เนี่ย ยึดหลักของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า